สวัสดีครับ วันนี้กับ Image Head Channel มาถ่ายกันที่ตลาดคลองถมกลางคืนนะครับที่เหมือนวันนี้เหมือนจะของน้อยลงเนาะเดี๋ยวมาเดินชมกันดีกว่าว่า จะมีของอะไรน่าสนใจกันบ้างนะฮะ ไปให้บอกล้องจะมองเห็นไหมเนี่ย นี่มีชินจังที่ผมรับพีด้วยนะ ที่นี่ขาย 2,500 นะฮะ ก็ราคาโอเค ถือว่าโอเคอยู่ นี่งานกล่องเยอะมาก เต็มเลย ปกติตรงกลางเนี่ยมันจะมีแบบว่าให้ตั้งร้านด้วยนะ แต่เหมือนวันนี้วันนี้เอ้ยงานเท่จัง
หรือว่าเป็นอีกโซนหนึ่งหรือเปล่า
พี่บอลงานนั้นเท่จังพินอคคิโออ่ะ ไปดูกัน นี่เป็นเหมือนงานนะพวกอาร์ทอย เท่เลย เยอะมาก เต็มเลยนะครับ
มีสครีมไหมอยากได้
สครีมเหรอ เดี๋ยวลองเดินหากัน มีนี่ด้วย เป็นโกโกวา <laughs> สควิดเกม แล้วก็งาน soft เยอะมาก งาน soft เต็มเลยอะสไปเดอร์แมนตัวใหญ่ก็เจ๋ง น่ามาเก็บ นี่ครับ มีข้างในอีกเต็มเลย แต่ก็จะถือว่าน้อยนะช่วงนี้น้อยมากเลย ส่วนมากจะเป็นงานแบบมือสองอะไรอย่างเงี้ย หรือว่างานแบบที่หายากๆเลยเห็นไหมเต็มเลยนี่ชุดแมคโดนัลล์
อืม
เต็มเลยมีนี่ด้วยแคสเปอร์ด้วย
มี
นี่บอลนี่มังกรในมูหลานเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยที่มันเต้นๆอยู่เนี่ย
ใช่แล้ว
<laughs> นี่ Marvel Legends ก็มี โอ้แมกนิโต้นั้นสวยมากเลย ตัวใหญ่เห็นไหมแต่มันอยู่กล่องไฟก็ไม่ค่อยมีด้วยอ๋อไม่เห็น วันนี้ว่าจะมาตามหาพวกงานเพสอะขนมอะที่มันแท่งๆอะซื้อไปเก็บบ้าง นี่ไงเจอแล้ว ถามก่อนว่ากี่บาท ชุดสนุปปี้ยังไม่มีเลย ในซองเลย เสียตังค์แน่ๆวันนี้ นี่กี่บาทอะพี่ ทั้งเซ็ต ทั้งเซ็ตเลยใช่ไหมครับ มีอีกป่ะพี่งานพวกเพสอะ นะครับ โอนได้ใช่ไหมครับ ได้แล้วหนึ่งอย่าง300 300ได้ตั้ง5ตัว <laughs> ซอฟใช่ไหม1,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้นี่ได้มาแล้ว ได้เพสมาแล้ว5ตัว พินอคคิโอก็น่ารัก
นี่ชาลี นี่ชาลีเราอันนี้น้อง
เออ แล้วบาสกี่บาทอะพี่ เฮ้ยกูซื้อบาสดีกว่า <laughs> ซิมสันอะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวไปเดินดูก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ไป โดนแล้วหนึ่งอย่าง ไปต่อไปต่อ นี่มีเรือ Ghostbuster ด้วย โซนร้านนี้ก็เป็นเหมือนแบบพวกกาชาปองนะเนี่ยพวงกุญแจเต็มเลยตัวเล็กๆนะครับกาชาปองเต็มเลย เห็นไหม แบบแยกมาแล้วไม่ต้องไปหมุนให้เสียเวลานี่ชินจังนี่นะ เต็มรถเลย นั่งรถอยู่อะเห็นไหม นู่นนี่เดินแพนกล้องไปฝั่งนู้นเห็นไหม โอ้โห มีเยอะมีเยอะ เนี่ยฝั่งนี้ก็มี ยังดีนะวันนี้แบบว่าลมเย็นๆไม่ค่อยแบบร้อนมาก อันนี้ก็เป็นแบบงานวินเทจทั้งนั้นเลย งานพวกอุลตร้าแมน พวก ตัวสัตว์ประหลาดอะไรเงี้ยตัวร้าย อันนี้เขาเรียกตุ๊กตาเลยนะคิวอะไรปะ ใช่ไหม
จำไม่ได้
เออลืมแล้วต้องดูช่องพี่โจพี่โจเก่ง <laughs> แจ๊สสตูดิโอ นี่พวกงานเศษก็มีครับเต็มเลย เยอะมาก ไหนปอเต็มเล่นไหม เฮ้ยมีนี่ด้วย Nightmare
อืม
Nightmare Before Christmas ปะ
ใช่
มันชื่อตัวอะไรนะลืมละ งาน1:4เลย หมัดดาวเหนือกับงาน น่าจะเป็นเนก้าป่ะเนี่ย1:4แบทแมน แบทแมนนี่กี่บาทนะพี่ อ๋อ ครับ 5,500 บาทตัวใหญ่1:4ใช่ ไปนั่งคุยกันต่อ <laughs> นี่มาดูซันตาคลอสเห็นไหมนี่เห็นไหม เต็มเลยนี่เต็มเลย มาแบบของมือสองญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็เยอะ เอาก่อน มันเป็นงานอะไรไอ้งานมาริโอก็น่ารัก มันขี่ไดโนเสาร์ ตัวนกก็น่ารักดี เซตเท่าไหร่นะบอก400แต่ได้ครบเลยใช่ไหม5ตัว เซตไอ้นี่สวยดีนะ มาริโออ่ะไม่มาริโอสวยดี ครบแก๊งเลย นี่งาน เศษเต็มเลย มาเป็นยูทูบเบอร์ด้วยวันนี้ นี่ แมกนัมคันใหญ่วะแมกนัม เท่อะ สวยดีนะเนี่ยวิ่งได้ปะเนี่ย แต่ว่าต้องหา มาคู่กันใช่ไหมคันสีแดงโซนิกไหม โอ้โหมีขายยันโอเดงย่าคิดดู แต่การ์ดไม่รู้อยู่หรือเปล่า <laughs> อันนี้เป็นพวกเครื่องบินรบ เป็นไง เดินกันเพลินๆนะครับไฟฉายอันนึงอยู่เลย มีงานพวกเศษรถไฟโทมิก้า10 บาทเอง ไม่รู้ใช่โทมิก้าเปล่า แค่เนี่ย10 บาท งานเศษงานซากนะครับครบ จุใจกันเลยทีเดียว เนี่ยลองมาคุยๆดูนะครับเผื่อ ได้ของดีเฮ้ยมีตาวอด้วย มาเดินกัน ยาวๆครับ มีแค่ศุกร์เสาร์นะอย่าลืม อาทิตย์ไม่รู้มีหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่น่ากลัวมาก กระพริบตาได้ด้วย <laughs> มันหลอนเลยนะครับ ดูดิร้านนี้จะเป็นแบบแนวแบบว่า ขายพวกตุ๊กตาที่แบบสยองขวัญนะฮะ มีแบบเป็นคริสด้วย นะครับใครมาก็ลองแวะมาได้ นี่น่ากลัวดีนะตัวละกี่บาทที่พอทำเลย ตัวละกี่บาท
อันนี้1,500ค่ะ
1,500 บาทเออไม่แพงมาก
ขยับได้ด้วยนะ
เออแต่ อ๋อ custom พี่ก็ทำเองนะครับตัวนี้
จริงมันจะเป็นแบบหัวโล้นแบบเนี้ย
อ๋อแล้วเราก็มาทำเองใช่ไหมฮะ <laughs> หลอนดีนะ 1,500 บาทก็โอเคราคานี้นะครับ ลิงตัวนี้เท่ดิ เหมือนนะครับแบบว่าพี่เขาจะ custom เองหมดเลยเนาะ เออใช่ไหม
เท่นะ
เออเท่ดี
พี่บอมวันฮาโลวีนไปซื้อนะ
นี่ จับฉลากครับวาเกเลียนตัวละ 3,400 โอเคเลยนะ นี่ ตัวอะไรๆทั้งนั้น อ๋อไมกี้ก็สวยนะตัวเนี้ยที่มาใหม่ นี่ไงไมกี้อ่ะที่ปาล์มอยากได้ อันนี้ก็งานที่ทำเหมือนค่ายที่ทำอีกา ไมกี้เท่าไหร่ครับพี่ 3,800 บาทนะครับ งานค่ายนี้มันก็แพงอยู่ พวกงานอย่างนี้ก็น่ารักนะฮะ งาน Bugs Bunny เป็น DC Direct เนี่ย ที่บันนี่เท่าไหร่ครับ 1,500 บาท เออดูดิ มันน่ารักนะเนี่ยเป็นเซ็ต น่าจะต่อกันได้เนี่ยเป็นเหมือนแบบ รถลากอะ แล้วก็ต่อกันไปแบบยาวๆ แล้วพวกอีกาครับ
อีกาไม่แน่เดี๋ยวเจ้าของร้านยังไม่มาไม่รู้ราคา
อ๋อ โอเคครับ
รู้เป็นบางอย่างค่ะ
อ๋อครับ งานอย่างนี้ก็น่ารักหัวมันดุกดิกได้ไงหัวสั่นๆได้ ดูดิมีแบบของเล่นเต็มเลย
ตัวเหมือนพี่บอมด้วย
ใช่ใช่ตอนนั้นเขามีตัวหนึ่งแล้วสไปเดอร์แมนนี่ก็สวยดีนะเนี่ย อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้600ค่ะ
600 บาท สีสวยดีนะดูดิ เป็นสีเหมือน metallic ของ Hasbro นะครับตัวนี้ ทำไมแปะป้ายบันไดด้วย แปะป้ายบันไดเฉย แต่จริงๆมันเนี่ยมันของ Hasbro นะ อ๋อนี่ไงตัวที่เรามี ตัวเนี้ยซื้อเศษมาไม่รู้ว่าเว็บเดียวกัน
อืม
เนี่ยเวลามาเดินพวกของถมอ่ะมันก็จะได้ยังไงแหละ บางทีเราไม่รู้ว่าตัวที่เราได้มามันคือตัวอะไร แล้วมาเจอพวกเดียวกันนะครับ เหมือนจะโดนตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะเนี่ย เนี่ยพวกงานเซนไตก็มีนะแล้วก็อุลตร้าแมนเนี่ยเยอะมาก พวกประมาณสเกลแบบ1:12ที่เป็นเหมือน soft อะ แล้วก็พวกกาชาอะไรพวกนี้เยอะมาก สายสาวๆก็มีนะพี่ปอ <laughs> น่ารักดี เหมือนร้านเขาเพิ่งเริ่มตั้งด้วยนะ เสื้อผ้าก็มี ปนๆมาเนี่ย ดูดิ เฟดดี้น่ารักไหมเอ้ยน่ากลัว <laughs> น่ารัก เออมีตัวอะไรพี่บอกคอยาวๆเลยดิ ผู้ <laughs> หญิงอะ เนี่ย แต่ตัวนี้มีแล้ว กูฟี่ อันนี้ก็พวกงานพวกสเกลเหมือน1:4ตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลย เอเลียนวีนอม นี่ไงปอ ชินจังเต็มเลย เห็นไหมมองเห็นไหม ซูมไปใกล้ๆเลย
มันเหมือนไอ้แป้งเปียกขาวๆเขาแต้มไว้มันหลวม
เนี่ย ชินจังเต็มเลย
เดี๋ยวว่าจะปล่อย
เอาไหม นี่สไปเดอร์แมน แบบเวอร์ชันแบบ damage ด้วยนะ เต็มเลยนะครับ นี่พวก มาสไซเดอร์ ชินจังกี่บาทอะครับพี่ เซ็ต ที่ขับรถอะครับ ครับ50 บาทแล้วถ้าขี่ไดโนเสาร์อะฮะ80มี80กับ50ขี่ไดโนเสาร์น่ารักดีนะ <laughs> ตัวเล็กตัวน้อยนะครับเต็มไปหมด นะนี่ เห็นไหม ส่วนมากจะเป็นอย่างงานในพวกซอฟต์ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเนาะที่เห็นแบบในหลายร้านจะมีหมดเลย เนี่ยแล้วก็พวงกุญแจเนี่ยก็จะเยอะเหมือนกัน ที่เป็นงานเศษงานกาชาปองอะไรอย่างเงี้ย นี่ฮะเต็มเลย นี่ไงเสื้อมือสองนะครับเสื้อวงอะไรอย่างเงี้ยก็มี ใช้คนละครึ่งได้ด้วย เฮ้ยตัวนั้นเหมือนของเขาเลยแหละมัมกอดอะนะเสื้อก็มา นี่งาน ของเล่นนะครับเต็มไปหมด เนี่ยมันมีหลายซอกหลายซอยนะก็เดินวนๆกันดู แต่ละร้านก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาล็อกเดิมหรือเปล่า เห็นไหม โอ้500นี่คุ้มมากเลยนะตัวเนี้ยอีวาเกเลียน <laughs> ใส่เสื้อนี่เลย นี่ ซื้อน้ำด้วย19 บาทเองแก้วเดียวโอนได้ด้วย แจ่มมาก นี่ดูดิ มีอีกเต็มเลยเดินกันไม่หวัดไม่ไหว มีร้านนั้นเป็นของฝรั่งครับเป็นของชาวต่างชาติมาลงขายเห็นไหมที่มันเหมือนสัตว์ประหลาดอะ เห็นไหมเป็นเหมือนพวกน่าจะเป็นงานเขาทำเองน่าจะแบบห้ามถ่ายรูปอะไรเงี้ย ทำครับ อ่ะเดินต่ออีกสักพักนึงแล้วกลับละร้อน นี่ได้มาอีกงานละ อยู่กับพี่ปอ MBH Mini Big Head นะครับร้านนี้นี่ ยังไง อาราบัสต้าครบเลย9ตัวตัวละ100 บาทนะครับ แล้วก็ร้านนี้นะครับเป็นพวก designer toy นะที่เราแบบพวกลาบูบูอะไรเงี้ยแต่เราไม่ต้องไปสุ่มไง เจอที่นี่เลยนะมีราคาติดไว้ตามกระบะเลยนะครับ ใครที่เก็บสาย designer toy ก็ร้านนี้ก็แนะนำน่าจะขายประจำเพราะผมก็มาทีไรก็เจอตรงนี้แหละ ต้องมานั่งคุยๆเอานะฮะ เนี่ยมีเยอะ เยอะแยะไปหมด <laughs> โอ้ยเริ่มร้อนแล้วนะเดี๋ยวไปปิดคลิปกันเลยดีกว่า โอเค วันนี้ เป็นพันกันนะทำไปเล่นไปเนี่ย <laughs> โดนมาหลายอย่างเลยนะครับ ก็ วันนี้ก็มาถ่ายภาพรวมๆให้ดูกัน วันนี้เหมือนแบบร้านเขาตั้งน้อยด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ต้องฝากติดตามช่อง Image Head Channel ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันยาวๆเลยนะ ตั้งแต่เทอร์มินอล <laughs> ตั้งแต่ไปกินบุฟเฟ่มายาวๆลากยาวเลยวันนี้ EP นี้ก็อาจจะติดๆกันใส่ชุดเดิมหมดเลยนะครับ เดี๋ยวก็เดินไปขึ้นรถกลับบ้านจริงๆรอบๆนอกก็พอจะมีเนี่ยรอบๆนอกออกมาเดี๋ยวถนนใหญ่อย่างเงี้ย เนี่ยก็มีบ้างนะครับ เห็นไหมมีร้านบ้าง เนี่ยใครจะมาก็สังเกตตรงนี้ก็ได้เนี่ย ธนาคาร SCB นะครับป้ายไทยพาณิชย์อะนะโอเค ก็อย่าลืมติดตามช่องด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ